สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบเย็นนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้ต้นสับปะรดน้องแมคโครก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อยจิรนันท์นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เรนูนะคะ ที่เมตตานะคะ ต้นสับปะรดให้หนุ่มน้อยพลายแมคโครนะคะ คุณแม่จ๋า หนึ่งคันรถมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้คุณแม่อ้อยนะคะ ขอให้คุณแม่เรนูนะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คุณแม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะคะ ขอให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่จ๋า วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ต้นสับปะรดมาถึงแล้วนะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับคุณแม่ทั้งสองท่านด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ ไปสองคนนี่นะ โอ้ ครับก่อนเร็วขอบคุณครับเร็ว ครับเร็ว ครับก่อน จะเอากล้วย
จะเจ้าถ่ายคลิปบ่